ครูนะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เชื่อในพลังงาน แล้วก็เชื่อในการทำบุญมากๆเลย ในการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกครั้งที่ครูเคยลองดูแล้วค่ะ ครูไปขอพรหลวงพ่อโตค่ะ แล้วครูออกไปขายไอติมใช่ไหมมิทันใดก็มีลูกค้ามาดักหน้ามารอจะซื้อของของครูให้ครูขายได้แล้วค่ะ หรือบางทีครูไปขอพรปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาใช่ไหมคะครูไปท่องนะโมตัสสะสามจบนะคะ แล้วก็ ใช้คาถาของท่านแล้วก็ขอพรท่าน นะแล้วครูก็ขอพรนี่แหละให้ครูได้มีความสุขไม่มีทุกข์แล้วก็มีปัจจัยเลี้ยงตัวเองไปยังพระนิพพานตัวอธิษฐานแค่นี้ค่ะ แล้วก็ คืออยากค้าขายดีนั่นแหละค่ะ เหนื่อยบางทีอะตอนที่ขายไอติมใช่ไหมเดินขายมากจนแบบไม่ไหวแล้วอะจนมานั่งสวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิอะไม่กี่ชั่วโมงค่ะนะคะไอติมนั้นหมดเกลี้ยงนะคะ แต่เราต้องสวดทุกวันค่ะนะ จะเอาสักคาถาก็ได้ หรือเอาแค่สาธุก็ได้ค่ะ สาธุแล้วก็เบิกบุญเก่ามาใช้วันนี้นะคะ สังเกตเลยเหมือนคนบุญจะหมดก็คือแบบ เราอาจจะสุขภาพไม่ดี อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้า หรืออะไรมาใกล้เราก็จะเป็นแล้วล่ะ ทีนี้นั่นแหละพลังบุญ ของเราไม่ได้ ครอบ รอบล้อมเราไม่ให้ป้องกัน แต่ถ้าเราสวดคาถาต่างๆ ไว้ในใจไม่ว่าจะเป็นคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านนะคะแล้วก็นั่งสมาธิ แสงสว่างนี่แหละ จะป้องกัน ทำให้ตัวเราอะสุขภาพดีนะ โดยที่ไม่ต้องกินยาก็ได้นะ ก็คือที่ผ่านมานะ หลายเดือนที่ผ่านมาสวดมนต์นะคะ แล้วก็นั่งสมาธิแทบจะไม่ค่อยได้เป็นอะไรเลยนะคะ แต่พอมาเป็นก็แป๊บเดียวก็หายกินยา ก็ภาวนานั่นแหละค่ะว่า ให้ตัวเอง